เคยลองไปฉีดโบท็อกที่รักแร้นะคะ คือมันเจ็บมากค่ะ มันเป็นการทำทรีทเมนต์ที่ค่อนข้างเปลืองแล้วก็ค่อนข้างเจ็บตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนกค่ะ เวลานกใส่เสื้อที่เป็นสีเทาหรือว่าใส่เสื้อรัดรูปแล้วเหงื่อออกเยอะเนี่ยก็ทำให้บางทีเนี่ยเสื้อผ้าเนี้ยค่ะเป็นรอยเหงื่อบางทีก็เป็นวงใต้วงแขนบ้างทำให้รู้สึกว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์ทำให้รู้สึกไม่มั่นใจเวลาต้องออกไปข้างนอกหรือว่าต้องใส่เสื้อผ้าที่รัดรูปค่ะ เรา research ที่อะไรบ้างที่ทำให้เหงื่อออกน้อยลงหรือว่าเป็นการกำจัดเหงื่ออย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเหมือนวิธีว่าเราอาจจะต้องคอยเช็ดหรือคอยซับคอยเติมโรลออนหรือวิธีอีกวิธีหนึ่งที่เข้าคลินิกเลยก็คือเป็นการฉีดโบท็อกเข้าไปที่รักแร้ค่ะ และอย่างตัวโบท็อกนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปฉีดเนี่ยเราก็จะต้องฉีดทุกๆ3เดือนหรือทุกๆ6เดือนหรือบางทีเหงื่ออาจจะไม่ได้เยอะก็อาจจะเป็นปีละครั้งถึง2ครั้ง ซึ่งต่อครั้งเนี้ยค่ะก็อาจจะต้องใช้โบท็อกต้องจ่ายค่าโบท็อกสูงสุดถึงครั้งละหมื่นถึง20,000เลย แต่ว่าที่สำคัญเลยคือมันเจ็บมากค่ะ คือการจิ้มโบท็อกไปที่รักแร้เนี่ยมันจะไม่ได้มีการฉีดยาชาก่อน แต่ว่ามันจะเป็นการจิ้มไปหลายๆรูขุมขนที่อยู่ในรักแร้อย่างเงี้ยค่ะหลายๆต่อมเหงื่อซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นการทำทรีทเมนต์ที่ค่อนข้างเจ็บแล้วก็ค่อนข้างที่จะเปลืองเงินพอสมควรเลยค่ะ นกเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาด้านเหงื่ออยู่แล้ว ก็เลยเคย search ใน Google ว่ามีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เหงื่อลดน้อยลง แล้วคำว่า miraDry ก็ป๊อปขึ้นมาใน Google ค่ะ พยายามค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นว่านอกเหนือจากโบท็อกแล้วเนี่ยมีวิธีอื่นไหมที่สามารถจะทำให้เหงื่อเนี่ยลดลงหรือเป็นการกำจัดเหงื่อขึ้นได้ ก็เลยเจอตัวทรีทเมนต์ที่ชื่อว่า miraDry ค่ะ แต่พอ search คำว่า miraDry นะคะ Rattinan เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นแรกเลยค่ะ ที่เนี่ยค่ะมีเคสทำ miraDry เนี่ยสูงสุดในเอเชียเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจทรีทเมนต์ miraDry นะคะให้ลองมาปรึกษาคุณหมอจะแนะนำแต่ละบุคคลเลยว่าต่อคนเนี่ยควรที่จะใช้ตัวเลเซอร์ miraDry เท่าไหร่นะคะแล้วก็ทำ miraDry นะคะ1ครั้งเนี่ยเห็นผลสูงสุดมากถึง 50-70% เลยนะคะทุกคนหมายความว่าเราไม่ต้องเจ็บตัวบ่อยค่ะ